เดี๋ยวนี้มิจฉาชีพแม่งโคตรเนียนเลย ถ้าพ่อแม่พ่อแม่โดนหลอกอ่ะ แม่งไม่แปลกเลยเว้ย เมื่อกี้กูเจอคนโทรมาเว้ยบอกกูว่า ขอโทษนะครับ โทรมาจาก ไม่ทราบว่าคุณลูกค้าซื้อการ์ดจอ สี่ศูนย์หกศูนย์ Ti ไปหรือเปล่าครับ ซึ่งซึ่งใช่ไง คือกูอะซื้อซื้อการ์ดจอรุ่นนี้ไปเลย เป๊ะๆเลย กูก็แบบอ่าใช่ครับ เออขอโทษนะครับ แต่รู้สึกว่าการ์ดจอล็อตที่คุณลูกค้าได้ไปอ่ะ มันมีปัญหานะครับ ซึ่งการ์ดจอกูอะที่กูซื้อมาไม่มีปัญหาจริงๆ เออ กูแบกคอมไปซ่อมไปแบบสี่ห้าทีอะที่ไม่รู้ว่าเพราะเหตุผลอะไร จนทุกวันเนี่ยมันก็ยังมีแบบ error อยู่นิดๆหน่อย คือมันจะมี lag อยู่ที่แบบว่าเสียบกล้องแล้ว มันจะ lag อะคือด้วยสเปคคอมสี่ห้าหมื่นอะแม่งไม่น่าจะ lag ได้เลยเว้ย แต่คอมกู lag เว้ย กูก็แบบ หรือว่ามันเสียที่การ์ดจอจริงๆวะ การ์ดจอกูเสียหรือเปล่าเขาถึงโทรมา เพราะว่าเอาจริงๆ ถ้ามีคนไปรายงาน ก็เห็นว่าเออมันเสียเสียทั้งล็อตมันก็อาจจะแบบต้องต้องทำการ refund อะไรหรือเปล่าอ่ะเขาก็บอกว่ามีทางเลือกให้สองทางนะครับ ก็คือเอาการ์ดจอมาเปลี่ยนกับเขา แล้วเขาก็จะ refund เงินให้เต็มจำนวน กับอีกอีก choice หนึ่งก็คือเอาเงิน refund ไปก่อนครึ่งหนึ่ง แล้วถ้าเกิดสมมติว่าภายในอนาคตอ่ะมีปัญหาหรืออะไรอ่ะก็สามารถเอาการ์ดจอไปไปเปลี่ยน refund เงินเต็มจำนวนได้ มึงจะทำยังไง มึงก็ต้องเอา refund ก่อนครึ่งหนึ่งถูกปะเราก็สองจิตสองใจว่าการ์ดจอที่เราได้มามันอาจจะพังจริงๆ เพราะว่าเราใช้มีปัญหาจริงๆ เขาก็บอกว่าเดี๋ยว add ไลน์ฝ่ายบัญชีไปจะได้คุยกันว่าชื่อบัญชีอะไรจะได้ refund ได้ เขาก็เขาก็ส่งไลน์มา เขาก็ให้กูพิมพ์ว่า ตามด้วยแบบเบอร์เบอร์ต่อท้ายด้านหลัง ก็เข้าไปคุย เข้าไปคุยเขาก็บอกว่า เออเมื่อกี้ที่มาติดต่อเรื่องขอ refund ใช่ไหมครับ ชื่อนี้ชื่อนี้ชื่อนี้ อ่ะ โอเค ก็จะขอ refund เงินครึ่งหนึ่งใช่ไหมครับ งั้นขอทราบเป็นเลขที่บัญชีหน่อย แล้วก็เป็นธนาคารอะไร ต้อง add ไลน์ไปที่ที่ตัวกรุงศรีก่อนคือเขาก็ส่งลิงก์มาให้ แต่กูก็รู้สึกว่ามันเริ่มแปลกๆละ กูก็เลยไปดูลิงก์จากใน Google ว่ามันตรงกันหรือเปล่า กูอ่ะกูก็ add ไป เอ้ยกูก็เห็นว่าเออมันตรงกัน มันเป็น Official มันไอ้นี่ คือกู add จาก Google เลยนะ ไม่ add จากลิงก์เขา คือเริ่มตังหงิดตังหงิดแล้วไงก็แบบเออ
เออ
add add จากลิงก์เขาเอ้ยมันไม่ได้ละเดี๋ยวมันเป็นอันตราย ก็เลยไป add จาก Google แล้วพอลอง compare กันดูเออใช่มันตรง แสดงว่ามันก็ยังปลอดภัยอยู่ใช่ไหมกูก็ add กรุงศรีไป
อืม
แล้วเขาก็ให้กูพิมพ์ชื่อกูตามด้วยเอ่อรายละเอียดว่าของเงินครึ่งจำครึ่งจำนวนจาก เอ่อราคาราคาเท่านี้เท่านี้เท่านี้คือเขาอะบอกบอกหมดเลยนะว่าการ์ดจอรุ่นอะไรแล้วก็ราคาเท่าไหร่อ่าทีนี้ปุ๊บเขาก็บอกว่าเดี๋ยวเข้าไปดูในแอปได้เลยเงินอ่ะมันน่าจะเข้ามาเรียบร้อยแล้วพอเข้าไปดูปุ๊บก็อย่างที่รู้กันอะเงินไม่มีทางเข้ามาอยู่แล้วอะ แล้วแล้วที่กูว่ามันแปลกๆนะเพราะว่าบริษัทอะพวกเนี้ย บริษัทใหญ่อะเขาไม่มีทางหนึ่งนาทีแล้วโอนเงินมาได้หรอกเคยเคยไปทำเรื่องอะไรในบริษัทอะไรสักอย่างอะไม่จะต้องแบบขอ refund ทีนึงมันจะต้องแบบเจ็ดวัน
เออ รอนานมาก
สิบวันครึ่งเดือนกว่านี่บอกว่านาทีหนึ่งเดี๋ยวจะ เอ่อ refund ให้เลยเออกูก็รู้สึกว่ามันแปลกๆแล้วมันมันไม่ใช่แล้วแล้วก็แล้วเขาก็เขาก็บอกว่าเออเงินไม่เข้าจริงๆหรอครับเดี๋ยวลองคือตอนเนี้ยกูก็เริ่มเริ่มหวั่นๆแล้วว่าแบบมันจะแฮ็กอะไรกูเปล่าแต่ก็คือด้วยความที่เรารู้เรื่องไอทีไงว่าการ
เออ
add เพื่อนในไลน์อ่ะมันก็ยังแฮ็กโทรศัพท์ยังอะไรไม่ได้อยู่ดีเพราะเรายังไม่ได้เอา โอ ที พี ให้โหลดแอปอะไรยังไม่ได้เข้าลิงก์ยังไม่นี่แค่ add เพื่อน add ไลน์อ่ะกูคุยในในคอม มันก็ไม่มีทางที่จะแบบ มาแฮ็ก ในโทรศัพท์ได้เพราะยังไม่ได้กดอะไรไปอย่างนั้นไปเลยก็เขาก็บอกว่าเงินไม่เข้าจริงๆหรอครับเงินไม่เข้าถ้าอย่างเงี้ยเอ่อแสดงว่ายังไม่เคยผูกบัญชีกับทาง มาก่อน เพราะฉะนั้นน่ะ ก็ต้องผูกบัญชีอะไรให้เรียบร้อยก่อนกูก็รู้สึกว่าโอเคน่าจะมิจฉาชีพละกูก็เลยบอกว่า ไม่ทำต่อแล้วครับเป็นมิจฉาชีพแล้วเขาก็หัวเราะเว้ยแล้วเขาก็บอกว่าแล้วแต่ลูกค้าเลยครับ <laughs> อย่างนี้เลย เออแล้วก็วางสายไปแล้วกูก็เลยเกิดความคิดว่า เนี่ยขนาดพวกเราอ่ะเป็นคนที่มีความรู้นะ ยังโดนหลอกคุยกับมันได้ไปยี่สิบนาทีอ่ะ แล้วถ้าเป็นพวกคนมีอายุอ่ะโดนหลอกแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ มันรู้ข้อมูลละเอียดแล้วมันบังเอิญว่าการ์ดจอกูเสียไงกูกูโทรไปฟ้องเรียบร้อยแล้วว่าแบบว่าเอ้ยมีมิจฉาชีพนะช่วยดูด้วยเพราะว่าเอาจริงๆเนี่ยกูเป็นห่วงคนอื่นเพราะว่าขนาดตัวกูเองอ่ะยังโดนหลอกคุยไปยี่สิบนาทีอ่ะแล้วคนบางคนที่แบบว่าเขาไม่รู้ข้อมูลอะไรจริงๆอ่ะมันไม่ใช่แบบคนที่รู้เรื่องอย่างเดียวไอ้ที่ซื้อการ์ดจอมันอาจจะเป็นเด็กอายุสิบห้าเด็กอายุสิบหกหรืออะไรบอกว่าของตัวเองเสียเขาก็อยากจะเปลี่ยนมันก็ไม่ไม่ไม่ใช่เรื่องแปลกเพราะฉะนั้นน่ะเราโทรไปให้ข้อมูลเราเจตนาดีถูกป่ะแล้วเขาก็คงมีมาตรการอะไรป้องกันแล้วล่ะมันเนียนมากๆเลยอ่ะ คือน้ำเสียงอะไรมันไม่ใช่แบบมิจฉาชีพเลเวลเดิมแล้วมันคือมิจฉาชีพเลเวลเก้าสิบเก้าอ่ะที่อัพ up skill มาแบบข้อมูลเต็มหมดเลยอ่ะแต่แต่ที่มันยังยังเลเวลมันติดลบนะมีเหตุผลเดียวเลยคือเสียง background มันอ่ะ มีคนคุยอย่างเงี้ยประมาณแบบสองสามคนอ่ะนั่นแหละเรื่องมันก็ประมาณนั้นเลย